ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเย็นค่ะ คุณแม่ กินข้าวแลงเด้อค่ะ กินข้าวแลงนะคุณแม่เด้อค่ะ นี่ค่ะ แบบบ้านๆจ้า นี่ลูกชายค่ะ คุณแม่มีลูกชายเดียว จ้า นี่พ่อใหญ่อยู่เฮียนค่ะพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่อยู่บ้านนี่แหละค่ะ พ่อใหญ่ที่เล่า พาขับรถ <laughs> พาใหม่มือสองนะคะมีน้องหมาจ้ามีน้องหมาจ้า ค่ะ คุณแม่มีน้องหมาแบบ เลี้ยงแบบ พื้นบ้านนั่นแหละค่ะ ค่ะกำลังกินข้าวแลงพอดีเด้อค่ะ กินข้าวเย็นน้ำเด้อค่ะ พี่น้องบ้านเฮาค่ะ กินแบบ คุณแม่กินแบบพื้นบ้านเด้อค่ะ แบบพื้นบ้านบ้านเฮาค่ะ อาหารนั่งกินแบบปูสาดกินแบบบ้านๆเด้อค่ะ จ้า มีสามคนค่ะ พ่อแม่ลูกค่ะ จ้าคุณแม่สิเฮ็ดแบบบ้านๆเด้อค่ะ ค่ะ กับข้าวก็มีแกงบักอีหุ่มค่ะ แกงมะรุมค่ะ แกงบักลุ่มค่ะ ค่ะ คุณแม่แกงมะรุมใส่อันนี้ค่ะ ใส่ปลาช่อนค่ะบ่แม่นแกงแบบอันนี้เด้อค่ะ แกงแบบบ้านเฮาบ้านพื้นบ้านบ้านเด้อค่ะ ค่ะ แกงอีหุ่มค่ะ อันนี้ค่ะผัดกะเพราอาหารปลาค่ะ อันนี้เป็นผัดหนูเด้อค่ะ
หนูนา
ลูกชายผัดหนูนาค่ะลูกชายไป เพิ่นสิมักไปดักป่ามักดักหนูนำป่า บ้านของคุณแม่ <coughs> บ้านของคุณแม่มันสิอยู่ห่างป่าอยู่ นอกๆค่ะนอกๆหมู่บ้านค่ะ ค่ะเพิ่นไปดักหนูป่ามาค่ะ ก็เลยมาผัดกะเพราค่ะ ค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แบบกินแบบบ้านๆค่ะ ค่ะ อยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ค่ะแม่รัก จ้า อาหารจานเดียวของจานแบบง่ายๆค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แกงไม้หุ้มใส่ปลาช่อนใส่ปลาค่อบ้านเฮาค่ะ ค่ะมาลุ่มนี่แม่สิอันนั้นเด้อค่ะ สิจะไอ ปลาช่อนนี่แม่สิย่างก่อน ค่ะ อันพ่อบ้านอันพ่อใหญ่ พ่อตา ค่ะพ่อที่พ่อของแม่รักนี่แหละ แล้วสิคันแกงไม่หุ้มนี่แล้วสิมักอันนั้นไหมค่ะ มักปลาย่างย่างปลามันแกงใส่หุ้มค่ะ ค่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ
แสดงความตัวอ่อนแยกขา 180 องศา พร้อมด้วยการตีลังกาม้วนหน้าต่ออีกรอบ กลายเป็นการแข่งขันส้มตำลีลายิมนาสติกไปแล้วครับ
บ่ค่ะสมุนน้องหมาเพิ่นนั่งกินนำกันเพิ่นมาสิ กินข้าวเพิ่นสิมักจั่งซี้แหละ
สูตรใหม่ตำก็ตั้งใจตำ
นอนเฝ้า
ผลไม้สุดฝีมือ แต่ละทีมตำและตกแต่งจานออกมาสวยงาม
ค่ะคุณแม่สิปูสาดกินแบบบ้านๆค่ะ ค่ะลูกชายที่เพิ่นตอบลูกค้านำอยู่เรื่อยนั่นแหละ
ถึงเวลาให้กรรมการชิมรสชาติแล้วครับ
แม่ก็ เวลาแม่พิมพ์ไปแม่ก็สิให้เบอร์ของลูกชายไปนำนี่แหละลูกชายผู้เดียวนี่แหละค่ะคอยแม่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่จ้ะ
มีการตำผลไม้ไปฝากผู้แพ้ด้วย
น้องหมา
ช่วงเย็นมีการแสดงส้มตำลีลาบนเวทีอีกรอบ
จ้าเพิ่นดูแลบ้านให้ยามแม่บ่อยู่เพิ่นเฝ้าบ้านค่ะ
ทีมผู้ชนะได้แก่ โรงเรียนเทศบาล 10ที่คุณครูแสดงลีลาการเต้นเข้าปั่นการเกษตรเป็นยิ่ง
อันนี้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่บ้านนี่แหละพ่อบ้าน
มาฟังคุณครูของทีมผู้ชนะพูดถึงลีลาการเต้นที่ทำให้คว้าชัย
แม่รักค่ะ ชีวิตแบบบ้านๆค่ะคุณแม่กินง่ายอยู่ง่ายแบบเรียบๆค่ะเป็นชีวิตแบบบ้านๆเนอะค่ะ
ร้านผลไม้และส้มตำหลามครับ
มีอันไหนก็กินค่ะกินแบบ พื้นบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ะปูสาดกินแบบธรรมชาติค่ะ บ่มีตัวอาหารกินแบบเลิศหรูหรอกค่ะปูสาดกินแบบบ้านๆ
เราก็เป็นมัน มัน
ช่วงต่อไปครับพา
เด้อค่ะ
ก็หมูก็มันผัดหมู
ไป พิษณุโลก พาไปที่โรงแรมหมายเลข8หรือ The Eight Factory Hostel อยู่ที่ถนนศรีธรรมไตรปิฎกตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ โรงแรมตกแต่งด้วยสไตล์ลอฟผสมวินเทจ
ที่กะเพรา
มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุม
ผัดหนูป่านี่หายากเด้อค่ะผัดกะเพราหนูป่า
ที่นี่มีร้านกาแฟด้วย ไม่ใช่ร้านกาแฟธรรมดา
หนูหน้าเป็นหนูปลา
ค่ะหนูนาค่ะผัดกะเพราหนูนาค่ะลูกชายสิไปมัก
คนชงกาแฟ อายุ 79 ปี
ดักหนูค่ะ ค่ะบ้านของคุณแม่อยู่นอกบ้านมันมีสวนค่ะไม่มีป่าละเมาะค่ะเพิ่นไปดักหนูนามาได้เพิ่นมาผัดกะเพรา
คุณสุภาพรศรีคงธนบูรณ์หรือที่ลูกค้าเรียกติดปากกันว่าอาม่าพรเป็นเจ้าของโรงแรมและร้าน
มื้อเช้าคุณแม่ก็หมกค่ะ
เวลา
กาแฟแห่งนี้ครับ
หมกหนูนา <laughs> หมกใส่หัวปีค่ะ
ผลไม้อาม่าพรเป็นคนลงมือชงทุกแก้ว
ค่ะเห็นบ่นั่น กิน
ดูลีลาการชงกาแฟเอสเปรสโซ่ของอาม่าพรครับ
แตนถ้วยเลยค่ะ
รวดเร็วฉับไวมากครับ
ค่ะกินอาหารแบบพื้นๆบ้านค่ะกินแบบง่ายๆเรียบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ
เครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มปั่นอาม่าพรจัดให้ได้หมด
ค่ะบ่มีเครื่องโต๊ะเครื่องอันนี้
อาม่าพรที่มีลูก 5 คนและหลานอีก 13 คนเล่าว่า
อันโต๊ะวางอาหารเนาะค่ะกินแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาค่ะ
เมื่อก่อนที่บ้านทำธุรกิจร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ชื่อร้านสีกลุ่ม แต่ก็ต้องปิดร้านไปตามยุคสมัย พอลูกชายมาทำโฮสเทล ก็เลยมาช่วยลูกบริหาร อาม่าบอกว่าไม่เคยเรียนการชงกาแฟอย่างจริงจังแต่เรียนรู้จากบาริสต้าคนก่อนที่เคยทำงานที่นี่
อย่างมะรุมก็เป็นมะรุมบ้านเฮานี่แหละ มีต้นค่ะต้นมะรุม ไปสอยมาแกงค่ะ
นอกจากจะเป็นบาริสต้าแล้ว อาม่ายังรับหน้าที่เป็นประธานสมาคมฮากาพิษณุโลก คือชาวจีนเชื้อสายฮากที่คนไทยนิยมเรียกกันว่าจีนแคะครับ อาม่าฝากถึงผู้สูงอายุว่าอย่าใช้ชีวิตอยู่นิ่งๆ ควรหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆ ตามกำลัง
อันนี้
ดูแลสุขภาพและใช้ชีวิต
น้องหมานี่เพิ่น บ่แม่นว่ากินข้าวแล้วมีหมาอยู่ใกล้ๆพาข้าวค่ะ มันเพิ่นเคยอยู่กับเราแบบนี้ไหมค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้ ให้มาดื้อเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้มาดื้อรบกวนพาข้าวค่ะ เพิ่นก็สินอนแบบเป็นระเบียบของเพิ่นจั่งซั้นแหละค่ะ
มันคือมันเหรอ
ค่ะเป็นนอนแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ดื้อ
คุณตัวน้อยๆมัน หันไปทางคุณเลย
บ่ควักบ่เจียพาข้าวค่ะให้กินก็กินบ่ให้กินก็ค่ะ
หันไปทางคุณ รถตัวนอนเจ้
บ่ให้กินก็เพิ่นก็บ่กินเพิ่นสินอนเป็นระเบียบบอกว่า นอนลูกนอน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 เดี๋ยวแม่กินแล้วแม่เอาให้กินเพิ่นก็ กินนี่ค่ะมีสามโตค่ะบ่ตัวหนึ่งก็นอนค่ะ
ก็ดูมีความสุข
ค่ะเป็นบ้านอยู่นอกๆค่ะนอกๆหมู่บ้านบ้านของคุณแม่อยู่นอกหมู่บ้านแต่ริมถนนอยู่ค่ะ
ไปที่ศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนบ้านท่าดินดำตำบลท่าดินดำอำเภอโพธารามครับ
ค่ะมาอยู่นี่ก็ มันห่างกันกับญาติพี่น้องอยู่ค่ะเป็นบ้านหลังแม่ของแม่อยู่หลัง
วันนี้คุณขจรพงศ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและคณะลงพื้นที่
เดียวค่ะ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งทางค่ะฝั่งทางข้างนี้มีบ้านแม่อยู่หลังหนึ่งค่ะฝั่งทางข้างพุ่นเป็นหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านใหญ่ค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เป็นความ
ก็บ่ได้ไกลกันค่ะเป็นอยู่คนละฝั่งถนนค่ะ
และแม่บ้านที่นำภูมิปัญญาดั้งเดิมมาสร้างอาชีพและ
ค่ะก็เป็นว่า มันมีปลาละเมาะค่ะลูกชายเพิ่นก็ไปดักหนูยามมื้อแลงค่ะดักหนูนาค่ะ ได้มาก็ มื้อเช้าเพิ่นได้มาแม่หมกใส่ปีกล้วยหัวปีค่ะ
ที่ชาวบ้านร่วมกันทำ
<laughs> ตัวนี้ผักกะเพราค่ะเป็นอาหารป่าค่ะอาหาร
อิ่มแล้วไป
ท่านผู้ว่าบอกว่าชุมชนบ้านท่าดินดำมีต้นทุนทางภูมิปัญญา
ค่ะ แม่ก็มีผู้ชายผู้เดียวมีลูกผู้เดียวนี่แหละค่ะมีสองคนหนึ่งเพิ่น
ไป ไป อิ่มแล้วล่ะแม่เปล่าคุณเจอ
เสียชีวิตไปตอนที่คุณแม่ไล่ออกไปนั่นแหละค่ะให้เบิ่งนั่นแหละ
แล้วอิ่มแล้ว
แฟชั่น
เป็นอ้ายของผู้นี้ค่ะเป็นผู้ชายเป็นอ้ายเพิ่น
ระดับ เพื่อให้สามารถ
อันอิ่มกันไปหมดล่ะกินข้าวน้อย
จังหวัดลพบุรีโดย
ค่ะเหลือแต่คุณแม่ค่ะ
ชุมชนจังหวัดลพบุรีพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนในการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่าง
ค่ะกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆค่ะ ค่ะอยู่แบบวิถีชีวิตบ้านเฮาค่ะบ้านนอกค่ะพื้นบ้านค่ะ ค่ะแบบหมู่บ้านแบบ
นะครับเพื่อขยายฐาน
อยู่ง่ายกินง่ายค่ะคุณแม่อยู่ง่ายกินง่ายเห็นบ่
พาไปที่จันทบุรี
โต๊ะอาหารก็บ่มีดอกค่ะบ่วางกับข้าวเป็นปูพื้นแบบปูสาดบ้านเฮากินข้าวเลยค่ะ
ชวนไปเที่ยวมหาอุโบสถ อุโบสถหลังนี้ตั้งบนเนื้อที่กว่า
ค่ะ
5 ไร่ สูงถึง 9 ชั้น ใช้เวลาก่อสร้าง 14 ปี ใช้งบประมาณในการสร้างมหาศาลถึง 1,000 ล้านบาทครับ พระอุโบสถเป็นทรงจตุรมุขชั้นล่างเป็นโถงโล่ง
แกงบักหุ่งแซ่บค่ะแกงมะรุมบ้านเราค่ะ
สำหรับพิธีศาสนา ส่วนชั้น 2
แม่บ่แกงส้มแม่แกงแบบ
พระประธานขนาดใหญ่
ใส่ปลาย่างค่ะฝานเปลือกใบหุ่มค่ะ
หน้าตักกว้างกว่า 5 เมตรลักษณะหัวพิมพ์สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ
ฝานเปลือกมะรุมค่ะ แกงใส่ปลาย่างย่างปลาช่อนค่ะ ค่ะปลาช่อนเพิ่นมาขายให้คุณแม่บ่ได้หาปูหาปลาดอก
โดยรอบตกแต่งด้วยงานปูนปั้น
อันครอบครัวของคุณแม่จะ
สถาปัตยกรรมและจิตรกรรม
เป็นขายของได้ออนไลน์แน่แม่ก็ไปหาผ้าไหมมือสอง
อย่างวิจิตร ชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 8 จัดเป็นพระประธานทางพุทธศาสนา
ตื่นขึ้นมาคุณแม่ก็สิ อันมุ่งมานะแต่เฮ็ดกับข้าวไปวัดค่ะ
ส่วนชั้นบนสุดชั้นที่ 9 เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นมงคลสูงสุด
จ้ะหลังจากนั้นแม่ก็ ได้มาจากผ้าไหมมือสองแม่ก็
จุดนี้เป็นจุดชมวิวครับ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ป่าเขาและสวนเกษตรโดยรอบได้ด้วย
มาไล่ค่ะมื้อนี้ไล่ผ้าไหมมือสองค่ะ จ้ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
ผู้สูงอายุและผู้พิการที่อยากมาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะดูได้ไม่ครบ เพราะทางวัดได้จัดทำลิฟต์และทางลาดสำหรับรถวีลแชร์รองรับไว้เรียบร้อย
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ข่าวชมคุณแม่เนาะค่ะ
พระครูอดุลธรรมคุณเป็นเจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อน และเป็นประธานจัดงาน